สวัสดีครับวันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็นะครับ จะพาเพื่อนนะครับ คนเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองมาดูนะครับ ซึ่งครับหอยชุดนี้ครับเป็นหอยสนิมนะครับ ซึ่งผมได้นำไข่มานะครับ เพาะนะครับประมาณสักสิบพวงนะครับ ซึ่งตอนที่ผมเลี้ยงแรกๆครับ ผมจะเน้นเป็น หอยเชอรี่สีทองนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมก็เลยครับได้มีโอกาสนะครับ นำนะครับหอยเชอรี่สีทองพันสนิมนะครับ มา ศึกษานะครับ แล้วก็ ลองเลี้ยงดูนะครับ ก็เลยนำทั้งพ่อแม่พันธุ์และก็ไข่นะครับ มาสิบพวงนะครับ จนทุกวันนี้นะครับ นี่ก็คือลูกคือหลานนะครับ ที่ผมได้เพาะพันธุ์ขยายออกมานะครับ บางส่วนก็แบ่งปันให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ไปก็เยอะพอสมควรนะครับ จากไข่สิบพวงครับที่ผมเพาะพันธุ์ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าการเพาะพันธุ์นะครับ เป็นการเริ่มต้นนะครับที่ เราได้รู้หลักนะครับ ในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนั้นนะครับ ถ้าเราไม่รู้หลัก นะครับ แล้วแล้วเราไม่ สัมผัสกับการเลี้ยงหอยนะครับ เราก็จะไม่รู้ว่าเขาจะขยายพันธุ์ยังไงครับ วันนี้นะครับผมมีวิธีการเลี้ยงนะครับ หอยเชอรี่สีทองแบบ ง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งนะถ้าเรามีไข่นะครับนำไข่มานะครับ เพาะลงไปนะครับ บนกระดาษนะครับ เสร็จปุ๊บพอเขาแตกตัวออกมานะครับ เราสามารถที่จะนำทั้งกระดาษเลยนะครับ ลงมาในน้ำไปเลยนะครับ ซึ่งวิธีนี้จะทำให้หอยนะครับ แข็งตัวเร็วนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่ได้ง่าย นะครับ จนกระทั่งนะครับ เราทำ ขั้นตอนแรกแล้วนะครับ เสร็จ พอเสร็จแล้วเราก็นำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับพืชผักต่างๆนะครับ ให้หอยลงไปนะครับ แล้วก็ดูการเจริญเติบโตของเขานะครับ ซึ่งนะครับหอยเชอรี่สีทองพันสนิมนะครับ ค่อนข้างที่จะ เติบโตเร็วนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมี ตัวใหญ่นะครับ ค่อนข้างที่จะนะครับทำให้เรานะครับได้ผลผลิตที่ เร็วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือทนต่อสภาพอากาศนะครับ ได้ดีที่สุดนะครับ ก็ให้ดูในหลายมุมกันนะครับว่า หอยเชอรี่สีทองพันสนิมนั้นนะครับ มีความแตกต่างจากหอยเชอรี่สีทองยังไงครับ นี่ครับให้ดูกันไปยาวๆเลยนะครับ สำหรับนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ ขอแบ่งปันไปนะครับสำหรับหอยพันสนิมนะครับ ก็ถือว่านะครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์จากนะครับ ไข่สิบพวงที่ผมเพาะไว้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนสมาชิกนั้นนะครับ ได้นะครับ ลองนะครับเพาะพันธุ์ลองดูนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ นี่นะครับ อยู่ในนี้ประมาณร้อยกว่าตัวนะครับร้อยร้อยกว่าถึงสองร้อยกว่าตัวนะครับ จากไข่สิบพวงนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆนะครับนำมาแชร์ให้เพื่อนสมาชิกได้ ดูกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือไซส์เหรียญสิบบาทนะครับสิบบาท เป็นพ่อแม่พันธุ์ก็มีครับ ก็ค่อนข้างที่จะนะครับตัวเร็วนะครับ เนี่ยให้เพื่อนสมาชิกได้นะครับ ลองดูนะครับอาหารของเราก็คือแหนแดงเหมือนเดิมนะครับ การที่ให้อาหารแหนแดงนั้นนะครับ เราสามารถที่จะเพาะพันธุ์ได้นะครับ แล้วก็เป็นอาหารชั้นดีให้หอยเลยทีเดียวนะครับ หรือบางคนนะครับ หาพืชพันธุ์ไม่ได้ก็สามารถใช้หัวอาหารเม็ดได้เลยนะครับ แต่เราต้องขยันนะครับ เปลี่ยนน้ำให้บ่อยๆนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนน้ำบ่อยนะหอยเราก็จะ เน่านะครับ แล้วก็ ขยายพันธุ์ช้านะครับ นี่นะครับให้ดูอีกหลายๆมุมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับเกษตรคิมหันนะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีออกมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับ เนี่ยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ